เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
18-20 ตุลาคมนี้กรุงเทพมหานครเปิดจุดฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนม.ต้นในสังกัด 31,004 คน นายสกลธี ภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครระดับมัธยมศึกษาตอนต้นณโรงเรียนบางเขนไว้สาลีอนุสรณ์เขตหลักสี่ และวันเดียวกันนี้เวลา 9 นาฬิกานายชวินสิรินาครองปลัดกรุงเทพมหานครตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียนณโรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์อนุกูลเขตดินแดงนะคะโดยมีผู้บริหารสำนักการศึกษาผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่และผู้เกี่ยวข้องร่วมคณะกรุงเทพมหานครกำหนดฉีดวัคซีนไฟเซอร์สร้างภูมิคุ้มกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่สมัครใจฉีดวัคซีนทั้งหมด 31,004 คนระหว่างวันที่ 18-20 ตุลาคม 64 สำหรับวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนจาก 37 โรงเรียนรวมนักเรียนจำนวน 11,531 คนโดยกำหนดจุดฉีดวัคซีนทั้งหมด 8 จุดดังนี้ 1 โรงเรียนมัธยมประชานิเวศเขตจตุจักรจำนวน 3 โรงเรียนรวม 1,447 คน 2 โรงเรียนมัธยมบางกะปิ เขตบางกะปิจำนวน 3 โรงเรียนรวม 1,693 คน 3 โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามเขตคลองสานจำนวน 8 โรงเรียนรวม 1,602 คน 4 โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ประเวศจำนวน 4 โรงเรียนรวม 1,808 คน 5 โรงเรียนสามเสนนอกประชาราษฎร์อนุกูลเขตดินแดงจำนวน 6 โรงเรียนรวม 1,552 คน 6 โรงเรียนบางเขนไว้สาลีอนุสรณ์เขตหลักสี่จำนวน 9 โรงเรียนรวม 1,402 คน 7 โรงเรียนนาหลวงเขตทุ่งครุจำนวน 1 โรงเรียนรวม 1,013 คน และ 8 โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์เขตบางเขนจำนวน 3 โรงเรียนรวม 1,011 คนค่ะ ส่วนในวันที่ 19 ตุลาคม 64 เป็นการฉีดวัคซีนให้นักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 7 จุดรวม 9,420 คน และในวันที่ 20 ตุลาคม 64 จำนวน 7 จุดรวม 10,053 คนค่ะ ต่อกันที่อนุทินมอบนโยบายกระทรวงสาธารณสุขปี 65 เตรียมพร้อมเปิดประเทศฟื้นเศรษฐกิจ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารได้ร่วมในพิธีมอบนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2565 ถ่ายทอดสดผ่านระบบออนไลน์โดยนายอนุทินกล่าวว่าตั้งแต่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตนและกระทรวงสาธารณสุขต้องเจอความท้าทายมาโดยตลอดทั้งฝุ่น PM 2.5 น้ำท่วมและวิกฤตโควิด -19 ซึ่งปัจจัยที่ทำให้การสาธารณสุขไทยประสบความสำเร็จคือพลังของคนสาธารณสุขที่ร่วมกันทำงานค่ะทั้งนี้ขอให้บุคลากรทุกคนยึดมั่นแนวนโยบายของรัฐบาลและการสนองโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์ทุกพระองค์เป็นภารกิจลำดับแรกการขับเคลื่อนระบบสุขภาพขอให้ยังเป็นไปตามวัตถุประสงค์ประชาชนแข็งแรงเศรษฐกิจไทยแข็งแรงประเทศแข็งแรงมี9ประเด็นสำคัญเช่นการใช้มาตรการสาธารณสุขขับเคลื่อนและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยทุกมิติพัฒนาศักยภาพสถานพยาบาลของรัฐให้รองรับสถานการณ์วิกฤตโรคระบาดโรคอุบัติใหม่และการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆเสริมศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็นศูนย์การสาธารณสุขประจำตำบลต่อยอด30 บาทรักษาทุกที่เข้ารับบริการโดยไม่ต้องมีใบส่งตัวเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามตลอดเกือบปีที่ผ่านมาได้สู้รบกับโควิด -19 ซึ่งเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสมีแรงเสียดทานต่างๆเข้ามาแต่สามารถตั้งสติมุ่งมั่นตั้งใจและสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ในปีหน้าประเทศไทยต้องสามารถอยู่กับโรคให้ได้และต้องอยู่อย่างปลอดภัยรัฐบาลจะต้องเดินหน้าฟื้นเศรษฐกิจประชาชนจะต้องกลับมาใช้ชีวิตได้ทำมาหากินได้ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะต้องเป็นหน่วยงานสำคัญในการผลักดันให้เกิดขึ้นที่ผ่านมามีการเตรียมพร้อมทั้งระบบการดูแลผู้ป่วยเวชภัณฑ์วัคซีนปีหน้าจะเร่งเติมเข็มบูสเตอร์ให้ได้ครอบคลุมที่สุดก็หวังว่าความทุ่มเทของเราจะทำให้ประเทศไทยฟื้นตัว และยืนได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้ง จบการเสนอข่าว 18:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.